อ่าครับตอนนี้ครับ เข้ามาทายถ้ำทางกลางบ่อแล้วเด้อครับ อ่า มาทายถ้ำกลางบ่อครับ ก็เลยปล่อยเหยื่อให้ เริ่มปล่อยเหยื่อให้แล้วครับก็เริ่มบ้อนน้ำกินแล้ว อ่า มันก็เกียจังสี่เสมอแหละครับพี่น้องอ่า เกียมันก็ตื่นตื่นเรือแน่ครับเพราะว่าเฮา เอาเรือพายอ่า พาย มาตลอดครับ เทิงยันเหี้ยลม เทิงยันไอ้แพ็กอันนั้น เอายังไว้จะพายเข้าไปยัง
มันย่างบ่ได้
อ่า ยังไว้ยังไว้ ปลามันก็ตื่นตัว
เหียน <laughs> เหียบ่แม่นเหียเหล็กมันย่างบ่ได้
นี่แหละครับพี่น้องครับ ปลาปลาก็มากินเรื่อยๆครับ
กลางบ่อเด้อ
มาเลยครับพี่น้อง ปลาสิมีทั่วบ่อเลยครับปลามีทั่วบ่อ อ่า ปลาที่มีทั่วบ่อครับ เฮาสิ เฮาสิให้อาหารไปเรื่อยๆครับให้อาหารไปเรื่อยๆนี่อาหาร นี่ครับ ครับอาหาร อาหารเฮา สิให้เฮาให้แต่ละมื้อ ครับเฮาก็สิเฮ็ดขายครับเฮาเฮ็ดขายอยู่แล้วครับเออ เฮาเฮ็ดขายขายถุงละยี่สิบบาทถูกครับ เป็นหยังขายถูกเพราะว่าพี่น้องก็เอามาลงเกียปลาผมคือเก่าครับ อ่านี่ครับ
เอาไปใต้บ่อกัน
เอาบาดนี้ อัน
ไปใต้อีหลี
สิไปท้ายบ่อครับเวลาผมมันหน่อยครับ เออวานให้แล้วมันก็มากินน้ำก้นแล้วครับบ่ถึง ห้านาทีสิบนาทีแล้วเกลี้ยงตับหมดแล้วครับ อ่า
หลังหลังจากเปิดแข่งจัก
อืม
สามสิบนาทีเลยมันเสีย
นี่ครับนี่ เฮาเฮา ว่าให้ก็ให้ครับให้มือละร้อย กิโลนะครับ เอามาตันหนึ่งนี่ย่างไรก็สิได้จัก
อาทิตย์หนึ่ง
สิบกว่ามือครับสิบกว่ามือครับ บาทนี้เฮาก็สิไปครับส่วนกลางบ่อครับ
นี่ละกลาง
กลางบ่อแล้วก็เอ้ยท้ายบ่อท้ายบ่อครับเฮาสิไปท้ายบ่อครับ นี่เฮามากลางบ่อแล้วครับนี่เห็นบ่อไอ้ห้องน้ำข้าง
ไป
ครับ
เปิดเรื่องปลาใหม่
ครับ หม่องทางลงป่าไม้เฮาก็สิ ไปลงครับ มันก็มีทั่วไปแหล้วครับปลาหนองบัวน้อยนี่ เพราะว่าเอามาอัดลงไม้อีกบ่หน่อยๆครับห้าตัน ครับ ห้าตันราคา ครับตันละสามหมื่นบาท
เส้น
เงินเส้นอีกต่างหาก ครับเงินเส้นครับเงินเส้น <laughs> ครับเอา ส่วนหม่องนี้เฮาสิเฮาสิหยุดซะก่อน ผมอวยไปทางใดเห็นแต่หน้าเมียผม เอาซ้ำนี่ซะก่อน ครับเอาซ้ำนี่ซะก่อนเด้อเอาบานนี้เฮาสิไปพุ่นละเลาะท้ายบ่อครับ ท้ายถ้ำอีกช็อตหนึ่งครับ
ให้ ให้เหี่ยวดีใจไว้โลดเลย